ออมเงินในรูปแบบประกันบำนาญตอนไหนดีที่สุด หากต้องการแก่อย่างมีคุณค่า ยามชรายังมีรายได้ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ หลายคนได้ยินคำว่าบำนาญก็คิดว่าสำหรับข้าราชการหรือคนใกล้เกษียณใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วประกันบำนาญไม่ได้เหมาะกับคนที่ใกล้เกษียณหรือว่าไม่ได้เหมาะกับคนที่อายุเยอะเลยนะคะ แต่เหมาะที่จะทำให้ลูกหลานตอนที่ยังเด็กๆอยู่ หรือออมไว้ให้ตัวเองตอนที่ยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงทำงานได้ เพราะยิ่งออมตอนอายุน้อย เงินที่จะออมแต่ละปีก็ยิ่งจะน้อย ถ้าออมประกันบำนาญตอนอายุเยอะ พอสุขภาพไม่ดีเป็นโรคประจำตัวก็ทำไม่ได้ เหมือนเวลาเราผ่อนบ้าน ผ่อนตอนอายุน้อยๆ แล้วก็ผ่อน 20-30 ปีผ่อนยาวๆ กับผ่อนบ้านตอนอายุเยอะ มีระยะเวลาในการผ่อนสั้นลง 5 ปีถึง 10 ปี คุณคิดว่าผ่อนระยะสั้นหรือระยะยาวใช้เงินผ่อนมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกก้อยด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ซื้อบ้านผ่อนบ้านอนาคตเราก็ไม่มีบ้าน ถ้าเราไม่ออมตอนนี้อนาคตเราก็ไม่มีเงินเก็บ ถ้าเราไม่ทำประกันบำนาญตอนนี้ อนาคตหลังเกษียณเราก็จะไม่มีเงินบำนาญใช้ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ